อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าค่ะทุกคน สวัสดีพี่น้องแฟนเพลงแฟนคลับของหมอลำใจเกินร้อย หรือว่าแฟนคลับของสาวแจ๊คกี้ผีบ่อยากนะคะ มื้อนี้พาพี่น้องมาเที่ยวอยู่ที่เขาค้อทะเลหมอก พี่น้อง หลังจากเมื่อคืนนี่ตี 1 ก็มีหมอกเด้ หมอกหนาแบบเป็นอายน้ำมา โอ้ย แบบเลิศ ฟีลนั่นคือจั่ง โอ้ย คือจั่งอยู่เมืองนอกนี่ คือต่างประเทศนี่นะพี่น้อง <laughs> แล้วบัดนี้ตื่นเช้ามาหมอกบักหนา หมอกหนาแบบเลิศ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 แฮงเลิศแฮง เบิ่ง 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 เบิ่งหมอก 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 ตอนนี้คือมันสวยเลยเด้นี่พี่น้อง มันเบยออกนี่ มันเบยออก มันเบยออก คันตอนเช้ามันสิงามส่ำใด งามอีหลี พี่น้อง ยามมื้อเช้านั่น บรรยากาศมันเลิศ หมู่เจ้าเบิ่ง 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 ผู้ใดสิมาเที่ยวแนะนำให้มาตรงนี้ เจ้าของรีสอร์ทก็ใจดี คุณแม่เป็นแฟนคลับบ้าน AB ด้วย ถ้าผู้ใดมาเที่ยวแล้วบอกว่าเป็นแฟนคลับบ้าน AB บ้านแอนบอย หรือว่าตามคลิปของสาวแจ๊คกี้มา มีส่วนลดพิเศษด้วยนะคะทุกคน ดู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  มันเลิศ มันเลิศ เดี๋ยวจะพาพี่น้องเบิ่ง เบิ่ง งามอีหลี งาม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  นี่คือหมอกตอนเช้าพี่น้อง เลิศว่าซั่น เนี่ย นี่คือหมอกตอนเช้านะคะ สวยมากพี่น้อง อยากให้พี่น้องมาเบิ่ง อยากให้พี่น้องมาเที่ยวสูดเอาบรรยากาศบริสุทธิ์ผุดผ่องที่ตรงนี้ อันนี้คันตื่นแต่เช้ากว่านี้มันก็สิงามกว่านี้เด้พี่น้อง อันนี้ทะเลหมอก นี่แหละเขาเอิ้นทะเลหมอก ทะเลหมอกตัวจริงนะคะ เลิศเลอเปอร์เจอ พุ้นนะ ว้าย ช้างขึ้นค่ะ พี่น้อง ช้างไงจังเข้ามาที่นอนได้ โอ้ย โอ้ย หาวบ่นี่ <laughs> เมียอาบัง อุ้ย บรรยากาศดีทุกคน อยากให้พี่น้องมาเที่ยวเบิ่ง ถ้ามาโซนทางนี้นะคะ เขาค้อทะเลหมอก คันพี่น้องสิมา ก็เข้าไปใน Google Map เลย มีค่ะ เขาค้อทะเลหมอกรีสอร์ทนะคะ มาเลยละ แต่ว่าแนะนำ ถ้าพี่น้องสิมาช่วงใดก็แล้วแต่ พี่น้องเข้าไปในเพจก่อน เข้าไปในเพจแล้วก็แบบ เอาเบอร์โทร ไม่ต้องทักไปที่เพจนะคะ เอาเบอร์โทรที่ในเพจ แล้วก็โทรมาเลย โทรมาเลยเด้อพี่น้อง มันจั่งสิได้เข้าใจว่าว่างหรือบ่ว่าง แนะนำให้โทรมาจองนะคะ อุ้ย งามอ่ะพี่น้อง โอ้ย ข้อยชื่นชอบ ข้อยมักแบบนี้อ่ะ บรรยากาศมันธรรมชาติสุดๆ เลยอ่ะทุกคน เห็นไหม มันเลิศมากเลยอ่ะ เรามาสูดเอาอากาศบริสุทธิ์จริงๆ มื้อนี้งามสวย ตอนนั้นมันก็สิไหลมาหาข้อยเด้อเดี๋ยวนี้ ข้อยก็สิเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าอยู่เทิงสวรรค์นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ มาเด้อพี่น้อง มาเที่ยวกันหลายๆ มาสูดเอาอากาศบริสุทธิ์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์สาวแจ๊คกี้นี่ด้วยค่ะเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย